เก็บไข่เก็บผักขายต้นกล้าหาเงินส่งกลับไทยใช้แอปไหนเรทดีแถมไม่เสียค่าธรรมเนียม ช่วงนี้แม่ทำไข่เค็มขายเนาะทำเท่าไหร่ก็ไม่พอคิวก็จะยาวแล้วก็เน้นไปที่ต้นกล้าที่ดึงจากน้ำคลิปนี้จะช่วยให้แม่บ้านต่างแดนประหยัดเงินไปหลายร้อยทุกครั้งที่โอนเงินกลับไทย เพราะว่าแม่ไปเจอแอปโอนเงินเจ้าใหม่แล้วก็อยากมาแบ่งปัน แม่อยู่อังกฤษมา สิบสี่ ปีก็จะโอนเงินกลับบ้านทุกเดือนอยู่แล้วเนาะทีนี้แอปที่ใช้อยู่ก็เสียค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วันรุ่งขึ้นถึงทีนี้มาเจอแอปใหม่คือเลิศอยากบอกต่อ Taptap Send ก็จะก่อตั้งแล้วก็จดทะเบียนที่อังกฤษในปี สองพันสิบแปด เป็นแอปที่โอนเงินไปไทยง่ายสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ ห้า นาทีถึงที่สำคัญ เรทสูงแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วย
สามารถโอนจากอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย ยู เอ อี ไปไทยได้สะดวก
เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปจาก Apple App Store หรือ Google Play Store อย่าลืมใช้รหัส เท็น ขแม คนใช้ใหม่ก็จะได้โบนัสถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ ถ้าโอนเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ขึ้นไป แล้วก็อยู่ฝั่งอเมริกา หรือ สิบ ปอนด์เทียบเป็นเงินบาท สี่ร้อย กว่าบาท ถ้าโอน ห้าสิบ ปอนด์ขึ้นไป แล้วก็อยู่ในอังกฤษหรือสหภาพยุโรป แม่ลองโอนมาแล้วคือดีมาก อยากบอกต่อเพื่อนๆลองเปิดใจก็จะประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกหลายร้อยในแต่ละครั้งเลยค่ะ